สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี บ่าวหยอง มาตรฐาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ บ่าวหยองได้ รับคำสั่งจากยายอ้วน <laughs> ให้ไปหา <coughs> ของกินให้เพิ่นว่าซั่น วันหยุดวันอาทิตย์ เพิ่นอยากกินแมงจีนูน แล้วก็ดอกกระเจียวแมงจีนูนแล้วก็ฮวก เออแล้วก็จักจั่นว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เพิ่นหาเฮ็ดโจทย์ยากให้ผมคักบัดนี้ <laughs> สิไปหาไสล่ะบัดนี้พี่น้อง อยู่นี่มันกรุงเทพกรุงไทยเนาะโอ้ยสิไปหาไต่หาติดเอาตังไปติดเอาขึ้นตะกี้ก็บ่ได้เด้อจักจักจั่นเนาะ มีแต่สิเอาอั่น ไอ้เงินแล้วไปหาซื้อเอาแถวตลาดนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาเลาะ <coughs> ซื้อของมาให้เพิ่นก่อนซื้อของกินมาให้ยายอ้วนก่อน โอเคครับสวัสดีครับ
สี่ร้อยสามสิบห้านะ
ก็ต้องยาก มีบ่น้อ พี่น้องเอ้ยในที่สุดเราก็มาฮอดตลาด มหาชัยเมืองใหม่แล้วเด้อ มีบ่น้อของยายอ้วนสิกิน โอ้นี่เด้แมงจีนูน
ขีดละ ขีดละห้าสิบบาทน่ะ
อ๋อแมงจีนูน
ของบ้านเขาเนี่ยไม่ไหวบักขามเนี่ยน่ะ บ่ใส่สาวออกบ่มีหยังน่ะเจ้าไปแกงไก่เฮ็ดเนี่ยก็ง่ายน่ะ
ขีดจักบาทเหรอครับ
ขีดละห้าสิบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวลบมาอีกเทื่อนึง
อืมพูดน่ะ
เลาะคักๆก่อน
แม่น เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ในตาป่า
ครับผม โอ้ แมงจีนูนครับพี่น้อง ป๊าดโต
เดี๋ยวนอนค่ะบ่
โอเคโอเค เดี๋ยวลบมาเด้อป้าเด้
งามบ่ จ้าว่าเป็นหยังน่ะ
อย่างคักๆก่อน
ค่ะ
เขาก็เข้ามา โอ้นี่ดิ เออครบสุดเลยร้านนี้ ครบสุดเลยแม่ยายอ้วนเจ้าบัดนี้
จ้า
ยายอ้วนเพิ่นอยากกินนะ เอาบ่เฮ้ย
ตัวหนึ่งมาจ้ะ
อันนี้ฮวกกบบ่
จ้า
ครับฮวกกบติ
ตัวหนึ่งมันครึ่งโลกว่า
โอ้เป็นตาออนซ่อนบ่ครับพี่น้อง
เอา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 
หวกหนู หนูแล้วก็เขียดจาระนาโอ้เขียดจาระนาหน่อย เอาได้แล้วดอกกระเจียวยายอ้วนนี่ เจียวยายอ้วนได้แล้ว ร้านเดียวครบเซตเลย โอเคครับพี่น้องขออนุญาต ซื้อของก่อนเด้อครับ แม่นหยังแล้วนั่นน่ะได้หยังมาแล้วนั่น โอ้ยแย่อยู่แนวนี่ เฮ็ดเอาตัวเพื่อยาเนาะ โอเคครับพี่น้อง ในที่สุดกลับไปตลาดเมืองใหม่กลับมาแล้วเนาะ โอเคมาเบิ่งกันเด้อยายอ้วนเพิ่นสิได้อีหยังบ่าวหยองสิได้หยังมาฝากยายอ้วนมื้อนี้ เอามีหยังแหน่
เอานี่
มีอะไรมั่ง
โอ้บ่มีผู้ใดกินแล้ว
เออเอา โอ้อันนี้หนูของบ่าวหยองดอกเนี่ยสิผัดกินกับ ภรรยา
หนู
อ้าว ได้
พักนั่งขมอ่ะ พักนั่งขม
ได้หนู หนูหน้า มาสามตัว
เออนี่นะบักแตงอันนี้มันแม่อยาก
แสแตงอันไหน
นี่
สู้พี่น้องมึงดู
นี่
โอ้ ใส่กรอกอีสาน นี่ก็ได้
เนี่ย
หมักแตงไทยมาฝากยายอ้วน
จ้ะ นั่นนั่นนั่น อันนี้ขี้โน่น
ร้อยหนึ่ง
นั่นน่ะจักจั่นตัวหนึ่งอยู่ในหันนั่นล่ะ
บ่
เออ มันบ่มีจักจั่น
อ้าวได้โซ่โซ่โซ่
โอ้ยจนกูยากเนาะ
<laughs> นี่เมื่อกี้นู่นเออ
ก็คือ
กับปู มีอย่างอีก
มันแต่แนว มักจน
เออดอกกระเจียวขาว
หัว
หวก เฮ้ยดอกกระเจียวขาวมาสู้พี่น้องเพิ่นดู ยายอ้วน นี่ใส่ละ นี่เด้
นี่บ่มีบ่แพทย์
นี่ดอกกระเจียวขาวครับพี่น้อง
จักรจันทร์บ่มีบ่ลูก
จักจั่นบ่มีแม่
บ่
จักรจันหาหมดตลาดบ่มีได้มาตัวเดียวมันปนมากับแมงกินูน
อ้าวนี่แม่ได้ตัวมันเดียวอยู่นี่นี่
<laughs> นี่อยู่ในนี่
ร้อยหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนั้นห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ร้อย
หวกห้าสิบแมงกินูนร้อยหนึ่งดอกกระเจียวจักบาทแพท
ห้าสิบ
เออ
เท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบ
มีว่าห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ้ โอ้ย
กำละสามสิบพุ่น
อืม โอเคครับ
เป็นสองร้อย
อืม แม่เพิ่นอยากก็เลยจัดให้เพิ่นน่ะนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม นี่แหละครับพี่น้องแนวไหนเพิ่นอยากให้เพิ่นกิน ผู้เพิ่นเป็นแม่ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.